สวัสดีครับผมศักดิ์ระพีนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเมลอนที่ผมปลูกกันในโรงเรือนขนาดหกคูณสิบสอง เมตรของผมนะครับ ว่าผมมีลักษณะการปลูกยังไงนะครับ มีระบบน้ำยังไงนะครับ และมีวิธีการให้ปุ๋ยยังไง การดูแลยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูในโรงเรือนนะครับ โรงเรือนนี้ขนาดหกคูณสิบสอง เมตรนะครับ ผมปลูกไว้ที่หนึ่งร้อยต้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหกคูณสิบสอง เมตรเนี่ยมันจะปลูกได้ประมาณ หนึ่งร้อย แปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ต้นถึงสองร้อยต้นนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า ผมไม่ค่อยมีเวลาจะดูมัน ผมก็เลย ปลูกน้อยๆนะครับ ปลูกเท่าที่ผมดูแลไหวนะครับ แล้วผมจัดแถวเนี่ยจะค่อนข้างจะห่างมากนะครับ ปกตินะครับระหว่างแถวเนี่ยนะครับ เขาจะปลูกกันที่ center ถึง center นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซนนะครับ อ่านะครับ เนี่ยนะฮะ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซน แต่ว่าของผมเนี่ย มันจะกว้างไปอีกเพราะว่าผมพยายามปลูกให้ น้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าผมทำไม่ไหวนะครับ นี่คือเมลอนนะครับ อายุ สิบห้า วันหลังจากย้ายกล้านะครับ ก็ โต ค่อนข้างดีนะครับ โตค่อนข้างดีนะครับ ระยะแถวเนี่ยนะครับ อยู่ห่างกันประมาณ แปดสิบ เซนถึงเมตรนะครับ ผมจะจัดแถวเป็นนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ สองนะครับ สองนะครับ แล้วก็หนึ่งนะครับ อ่านะครับ แถวที่แถวคู่นะครับ แถวสองเนี่ยนะครับ เวลาผมวางถุงเนี่ย ผมจะวางสลับฟันปลา เห็นไหมฮะ ผมจะวางสลับฟันปลากันนะครับ อ่า นี่คือการจัดแถวการปลูกของผมนะครับ เชือกนะครับ ที่แขวนต้นนะครับ มันจะมีเชือกนะครับ ที่ไว้แขวนต้นนะครับ จะอยู่ห้อยลงมาที่ศูนย์กลางของถุงนะครับ center ของถุงนะครับ แล้วไว้แขวนลูกเนี่ยจะอีกเส้นหนึ่งนะครับ อีกคานหนึ่งเลยนะครับ เป็นคานเหล็กอีกคานหนึ่งนะครับ ห่างกัน สามสิบ เซนนะครับ เอาไว้แขวนลูกต่างหากนะครับ เพื่อที่จะ ให้ลูกเนี่ย ได้รับแสงเต็มที่นะครับ ไม่ใช้คานเดียวกับ ต้นนะครับ ไว้แขวนลูกนะครับ อ่า นะครับ เวลาติดลูกเนี่ยจะได้เรียงเป็นระเบียบสวย แล้วก็ ผลเมลอนเนี่ยจะได้โดนแดดเต็มที่นะครับ ลดปัญหาการเกิดเชื้อราโรคพืชนะครับ นี้มาดูระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำเนี่ยผมจะใช้ท่อนะครับ พี อี นะครับ ยี่สิบห้า มิลหรือ ยี่สิบ มิลก็ได้นะครับ ยี่สิบห้า มิลนะครับ ของผมใช้ ยี่สิบห้า มิลแต่เล็ก ยี่สิบ มิลก็ได้นะครับ ท่อ พี อี สีดำนะครับ เดินนะครับ เห็นไหมฮะ แถวเดียวนะครับ อ่า ไปทางโน้นนะครับ อ่า นี่แถวคู่ก็จะเดินตรงกลางนะครับ อ่า เดินผ่ากลางมาเลยนะครับ เดินผ่ากลางมาเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ผ่ากลางมาหมดเลยนะครับ มาดูปลายกันนะครับ ปลายแถวนะครับ ผมจะเดินนะครับ ปลายแถวของผมเนี่ยเห็นไหมฮะ ผมจะต่อชนกันหมดเลยเห็นไหมครับ ผมจะต่อชนกันหมดเลยเห็นไหมฮะ ผมต่อชนกันหมดเลยนะครับเป็น closed circuit นะครับเป็น closed circuit ตัวนี้ผมไม่ได้ปลูกนะครับอ่า แล้วโรงเรือนเนี้ยน้ำจะเข้ามาทางด้านข้างโรงเรือนนะครับ ผมจะขุดท่อไว้เนี่ยนะครับเนี่ยน้ำจะเข้ามาจากท่อเนี้ยเนี่ยน้ำจะออกไป สู่แท้งน้ำของผมที่อยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็ขาปักของผมนะครับสำหรับการปลูกเนี่ยผมจะใช้ขาปักแบบเข็มแบบเนี้ยนะครับ เพื่อที่จะควบคุมความดันนะครับมันจะไหลเท่ากันหมดเลย ถ้าสังเกตจะเห็นว่าเมลอนผมเนี่ยจะโตใกล้เคียงกันหมดเลย นะครับโตใกล้เคียงกันหมดเลยเพราะว่า มันได้ปุ๋ยเท่ากันน้ำเท่ากันแสงเท่ากันนะครับมันก็จะ โตนะครับได้ใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับ เวลาติดลูกนะครับเวลาเก็บผลผลิต มันก็จะพร้อมกันหมดเพราะว่าเราสามารถควบคุมทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูระบบน้ำด้านนอกนะครับ อ่ะนะฮะ นี่คือน้ำนะครับที่ ออกมาทางด้านข้างโรงเรือนนะครับผมจะไม่ออกทางหัวนะครับเพราะผมจะ balance นะครับให้เท่าทางด้านข้างและน้ำเนี่ยก็จะแตกไปทางซ้ายไปทางขวานะครับแล้วก็เข้าไปทางเส้น ซอย ระบบน้ำนะครับน้ำจะเข้าไปทางซอยทุกซอยนะครับแล้ว แล้วระบบน้ำของเราเนี่ยจะเป็น closed circuit นะครับไม่ได้เป็นก้างปลานะครับ การไหลของน้ำก็จะเท่ากันหมดนะครับ ทีนี้มาดูถังน้ำของผมแล้วก็ปั๊มของผมกัน timer ผมกันนะครับ ระบบน้ำของผมเนี่ยบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นระบบที่ง่ายมากๆนะครับและประหยัดมากๆด้วย เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า น้ำที่เข้ามานะครับ เข้ามาในถังนะครับผมใช้ถังขนาดสองร้อยเจ็ดสิบลิตรนะครับ เพราะว่าผมปลูกแค่ร้อยต้นเองนะครับปั๊มนะครับปั๊มของผมผมใช้ปั๊มตู้ปลานะครับ ปั๊มตู้ปลานะครับตัวเท่านี้เองนะครับปั๊มตู้ปลาหนึ่งตัวนะครับ อ่านะครับอ่าแล้วก็อีกปั๊มอีกตัวหนึ่งเอาไว้กวนปุ๋ยนะครับปุ๋ย เอ บี นะผมให้ปุ๋ย เอ บี ตัวนี้จะเป็นตัวกวนนะครับ ใช้ปั๊มตู้ปลาตัวนี้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยกว่าบาทนะครับอ่าปั๊มตู้ปลา ต่อกับปลั๊กนะครับสามตาตัวนี้นะครับ และปลั๊กเนี่ยไปต่อกับ timer ตัวนี้ครับ timer ตัวนี้ตัวละสามร้อยกว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นระบบน้ำผมเนี่ยถูกมากนะครับไม่ถึงพันนะครับผมก็สามารถที่จะให้น้ำได้อ่า ตามเวลาที่ผมต้องการด้วยนะครับตัวนี้จ่ายน้ำเป็นวินาทีนะครับ ระบบน้ำของผมเนี่ยนะครับอัตราการไหลมันอยู่ที่ หกสิบซีซีต่อนาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากได้ปริมาณน้ำเท่าไหร่อย่างสมมุติว่า อ่าระยะเนี้ยนะครับผมให้น้ำอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยซีซีนะครับต่อต้นต่อวันนะครับผมให้ แปดครั้งก็หารแปดนะครับผมให้ห้าครั้งก็หารห้านะครับแล้วแต่นะครับแล้วก็เอาเวลาเนี้ยมาคำนวณนะเรารู้ว่าอัตราการไหลของน้ำแล้วนะครับว่านาทีหนึ่งเราไหลกี่ซีซีนะครับก็กลับมาคำนวณกลับเป็น นาทีวินาทีใส่ใน timer ตัวเนี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะตั้งเวลาได้ตรงเป๊ะเลยนะครับ ทีนี้ปุ๋ยที่ผมใช้นะครับเป็นปุ๋ย เอ บี นะครับเป็นปุ๋ย เอ บี เข้มข้นนะครับ อ่าอยู่ในเนี้ยนะครับอ่า เวลาผมจะผสมใช้ก็นี่นี่แม่ปุ๋ย A นี่แม่ปุ๋ย B นะครับ ผมก็ใช้ อี ซี meter ตัวเนี้ยนะครับเป็นตัววัดค่า ความเข้มข้นปุ๋ยนะครับเอามาใส่นะครับ แล้วก็พอถึงเวลานะครับ ได้ค่าที่ต้องการนะครับก็พอถึงเวลาก็ timer ตัวนั้นนะครับก็จะจ่ายน้ำเข้าไปในระบบ น้ำจะไหลเท่ากันหมดเลยเพราะว่าเวลาผมเช็คระบบน้ำเนี่ยให้ดู นะครับ ปั๊มทำงานพอดีนะครับนี่ปั๊มตู้ปลาของผมนะครับ ผมจะเจาะรูไว้หนึ่งรูนะครับ เพื่อประหยัดนะครับถ้าไอ้รูเนี้ยเป็นรูที่ กันการลักน้ำนะครับถ้าเราใช้ปั๊มตลอดไม่มีรูตรงนี้นะครับไม่มีรูอากาศตรงเนี้ย เวลาเราปิดปั๊มเนี่ย น้ำมันก็จะดูดไปเรื่อยๆตามหลักการลักน้ำนะครับแต่ว่าเราเจาะรูเล็กๆไว้นะครับเพื่อให้น้ำมันไหลออกมา เวลาปั๊มหยุดทำงานเนี่ยนะครับ อากาศก็จะไปแทนที่ตรงนี้นะครับ ไปแทนที่ในท่อนะครับมันก็จะไม่เกิดกับปรากฏการณ์การลักน้ำน้ำก็จะถูกตัดนะครับ เราประหยัดไม่ต้องใส่ไอ้ตัวโซลินอยด์วาล์วนะครับที่จะต้องตัดแล้วก็ต้องซื้อ วงจรอะไรมาใส่เพราะงั้นเนี่ยทำง่ายๆนะครับก็ได้ปริมาณน้ำที่ออกเท่ากันหมดเลย คุมได้หมดเลยนะครับแล้วก็โตเท่ากันหมดเลยด้วย หวานไม่หวานนะครับอยู่ที่การดูแลเราจะใช้เชื้อราไตรโคโดมานะครับ ป้องกันเชื้อราโรคพืชนะครับเชื้อราบิวเรียกับเชื้อราเมทาเลเซียมนะครับไว้ป้องกันแมลงนะครับ วางแผนการปลูกก่อนแล้วเราก็จะปลูกได้ง่ายๆนะครับปลูกเมลอนนะครับเครื่องมือมันเป็นแค่ตัวช่วยนะครับแต่ถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือแพงๆนะครับในการปลูกเมลอนนะครับก็ประหยัดต้นทุนไปนะครับแต่ก็ได้ผลผลิตที่ดีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อยู่ที่เรานะครับจะเลือกใช้เครื่องมือนะครับให้เหมาะสมนะครับถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราสามารถที่จะประหยัดอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับแต่ว่าแล้วแต่นะครับว่าคนไหนจะสะดวกแบบไหนแต่ของผมเนี่ย ผมทำทุกอย่างได้ง่ายมากถ้าเกิด timer ผมเสียตัวละสามร้อยกว่าบาทผมเขวี้ยงทิ้งเอาตัวใหม่มาเสียบแทนได้ปั๊มตู้ปลาผมใช้มาสี่ปีแล้วมันไม่ยอมพังนะครับก็ใช้ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่ต้องใช้ปั๊มแรงหรือแรงครึ่งนะครับสำหรับหกคูณสิบสองร้อยต้นเนี่ยผมใช้ตู้ปลา ธรรมดาเห็นไหมฮะว่า พอปั๊มหยุดทำงาน จะได้ยินเสียงอากาศไหลเข้าไปแทนที่ตรงนี้นะครับมันก็จะไม่เกิดการลักน้ำทีนี้น้ำก็จะถูกตัดนะครับ มันก็จะไม่ดูดน้ำจากถังเนี่ยเข้าไปในโรงเรือนทั้งหมดนะครับหลักการง่ายๆนะครับ simple ที่สุดนะครับและประหยัดที่สุดนะครับเพื่อที่ให้ได้ผลผลิตที่ดีที่สุดนะครับ ต้นทุนต่ำที่สุดนะครับเราก็จะได้กำไร มากที่สุด โอเคนะครับสวัสดีครับ